สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของกระดูกหมูเลยค่ะ บางครั้งนะคะ เวลาเราทำเมนูกระดูกหมูนี่แหละค่ะ ก็อาจจะมีกลิ่นเหม็นคาวกวนใจได้นะคะ ให้เริ่มที่การเลือกกระดูกหมูเลยค่ะ เราต้องเลือกกระดูกหมูที่สดและใหม่นะคะ กระดูกหมูที่สดและใหม่นี่แหละค่ะ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ สังเกตดูนะคะ กระดูกหมูที่เจ๊กุ้งเลือกมานะคะ จะต้องออกสีชมพูแบบนี้ละค่ะ ไม่เป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นนะคะเราได้กระดูกหมูมาอย่าเพิ่งล้างนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันก่อนเลยค่ะ ให้นำเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามภาพนี้นะคะ ใส่ให้ทั่วกระดูกหมูเลยค่ะ จากนั้นนะคะคลุกเกลือนี่แหละค่ะ ให้ทั่วกระดูกหมูนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ 5 นาทีก่อนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากเราคลุกเกลือไว้ 5 นาทีนะคะ แล้วนำมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วพักไว้ให้แห้งเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ กระดูกหมูของเราสีสวยไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะทำเมนูไหนนะคะ ไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ วันนี้ขออนุญาตทำเป็นกระดูกหมูย่างแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ใช้กระดูกหมูที่ 1 กิโลนะคะ จากนั้นก็ใส่เม็ดผักชีค่ะ ตามด้วยพริกไทยครึ่งช้อนนะคะ และปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ เราจะย่างด้วยหม้ออบลมร้อนหม้อนี้ล่ะค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ตั้งเวลาในการย่างครึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ที่สำคัญไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกหมูย่างแบบง่ายๆ ที่สำคัญไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ